สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครที่กำลังคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคไซนัสหรือกำลังเป็นโรคไซนัสอยู่นะตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยรีบรักษากันนะคะ เพราะว่าโรคไซนัสเนี่ยไม่ได้น่ากลัวกันอย่างที่ทุกคนคิดเลย โรคไซนัสนะคะ เกิดจากภาวะการติดเชื้อ ซึ่งส่งผลนะคะให้เกิดการอักเสบต่อภาวะโพรงอากาศรอบจมูกนะคะอาอาการไซนัสเนี่ยถ้าเกิดขึ้นน้อยกว่า สิบสอง สัปดาห์ เรียกว่าภาวะแบบเฉียบพลัน และถ้ามากกว่า สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ เรียกว่าภาวะการติดเชื้อแบบเรื้อรัง และไซนัสเนี่ยนะคะมีอยู่ สี่ จุด มีจุดไหนบ้างนะคะ เรามาดูกันค่ะ ก็คืออาจจะมีอาการปวดหู หูอื้อนะคะ แล้วก็ปวดตามบริเวณใบหน้า การได้รับกลิ่นนะคะลดน้อยลง แล้วก็อาการคัดจมูกนะคะ จะมีการคัดจมูกตลอดเวลา และน้ำมูกไหลออกมาเป็นหนองสีเหลืองหรือสีเขียวนะคะ มีอาการอ่อนเพลียต่างๆตามมาค่ะสำหรับการรักษานะคะ แน่นอนว่ามีหลากหลายวิธีนะคะ แล้วถ้าจะให้น้ำแนะนำน้ำนะคะ อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยทานวิตามินเสริมควบคู่ไปด้วยนะคะ และวิตามินเสริมตัวนั้นเนี่ยมีแนะนำไหมมีแน่นอนค่ะ ก็คือนี่เลยนะคะ ชื่อว่าแบรนด์บาลานซ์ยูนะคะ ตัวนี้เนี่ยคืออะไร ตัวนี้นะคะนอกจากจะช่วยนะคะ เรื่องของไซนัสอักเสบแล้วนะคะ ตัวนี้ยังจะช่วยเรื่องระบบไหลเวียนของโลหิต แล้วก็ป้องกันนะคะ การอุดตันของเส้นเลือดหัวใจ และช่วยชะลอผิวนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยประโยชน์ของของเจ้าตัวนี้เนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็สารสกัดนะคะ จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้เนี่ยสารสกัดที่สำคัญนะคะ ก็คือสารสกัดจากน้ำมันจมูกข้าวค่ะตัวนี้เนี่ยแค่นะคะทานวันละหนึ่งแคปซูลนะคะ ก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีต่อร่างกายเราอย่างแน่นอนค่ะ แนะนำเลยนะคะ